สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ก็จะมาสิงสถิตอยู่ที่ช่องของอัปเดตสโมสรลิเวอร์พูลไปก่อนนะ ประเด็นก็คือในคลิปนี้นะก็จะพามาส่องความคิดเห็นของชาวอาเซียนรวมถึงชาวกัมพูชากันอีกแล้วเนื่องจากมันมีการโพสต์รูปกรุงพนมเปญเมื่อหน้าปี 2020 ย้ำนะครับว่าเป็นรูปเก่าในปี 2020 โดยการโพสต์ของเพจนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงบรรยากาศยามค่ำคืนณกรุงพนมเปญปี 2020 นั่นแหละซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นไปกว่าเดิมมากหรือน้อยหรือเปล่าหรือว่ายังคงอยู่กับที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอันนี้ยังไม่แน่ใจนะ แต่ที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ก็คือมันมีคนกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นประมาณว่า ขอบคุณที่เพจนี้ช่วยโปรโมทบ้านเมืองของพวกเขาซึ่งถ้าหากเราพอจะจำกันได้มันก็มีสื่อจากประเทศกัมพูชาเคยมีการเปิดเผยว่าในช่วงนี้ทางกัมพูชาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะผลักดันกรุงพนมเปญรวมถึงเสียโนวิลให้ขึ้นมาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มันเทียบชั้นกับกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ให้จงได้ แต่ในปัจจุบันนี้เอาตรงๆก็ยังคงทำไม่ได้นะครับเรียกได้ว่ายังไม่ใกล้เคียงซะด้วยซ้ำ เพราะกรุงเทพยังคงถือว่าเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งของชาวต่างชาติอยู่เหมือนเดิม แถมถ้าหากเราไปอ่านในใต้คอมเมนต์ที่ชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปบรรยากาศของกรุงพนมเปญนี้นะครับบางคนเนี่ยก็มีการออกมาเตือนว่าถ้าหากคิดจะเดินทางไปที่กัมพูชาระวังกระเป๋าตังของคุณเอาไว้ให้ดี หรือบางคนก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยเอาตรงๆประเทศก็ดูเหมือนจะเจริญมากกว่าสมัยก่อนเยอะนะแต่ทำไมผู้คนถึงไม่ค่อยพัฒนาเหมือนกับประเทศเลย หรือบางคนก็เข้ามาบอกว่าโอเคบรรยากาศตอนกลางคืนมันก็ดูสวยใช้ได้ บางคนก็เข้ามาบอกว่ามันสวยงาม ชาวกัมพูชาคนต่อมาบางคนเขาก็บอกว่าขอบคุณมากที่ช่วยแบ่งปันบรรยากาศของกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาของเรา บางคนอย่างเช่นชาวเกาหลีเขาก็บอกว่าว้าวมันดูดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะ ชาวเวียดนามบางคนก็เข้ามาบอกว่าโอเคมันสวยงามหรือบางคนก็บอกว่าผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะเดินทางกลับไปเที่ยวที่กัมพูชาและไปที่เมืองนี้อีกครั้ง บางคนก็บอกว่าสถานที่นี้นะมันโอเคน่าสนใจเยอะเลยแหละ แต่ผู้คนเนี่ยไม่ค่อยที่จะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสังเกตดูทำไมมุมที่จะต้องถูกเปิดเผยไปยังสื่อต่างประเทศ มันจะมีแค่มุมนี้มุมเดียวผมอยากจะสอบถามว่ามันมีมุมอื่นๆอีกบ้างหรือเปล่า บางคนก็เข้ามาบอกว่ามันน่าทึ่งกว่าที่คิด บางคนก็บอกว่าผมเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาผมค่อนข้างประทับใจนะ หรือจะมีคอมเมนต์จากคนลาวบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าสวยงามกว่าบางประเทศอีกนะ ซึ่งคอมเมนต์อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนลาวท่านนี้เขาหมายถึงประเทศอะไรนะครับ หรือบางคนก็เข้ามาบอกว่าขอบคุณที่แบ่งปันบรรยากาศของประเทศกัมพูชาให้เราทราบ บางคนก็เข้ามาบอกว่าเมืองน่ะเป็นของกัมพูชาจริงๆ แต่ตอนนี้เจ้าของมันไม่ใช่คนกัมพูชาแล้ว แต่มันเป็นของคนจีน บางคนก็บอกว่านี่คือเมือง Made in China บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าผมค่อนข้างที่จะสนใจกับตึกข้างหลังมากกว่านะ ที่เป็นตึกคาสิโนของคนจีนน่ะ มันดูเด่นมาก บางคนก็คอมเมนต์ว่าผมไม่เข้าใจทำไมตึกด้านหลังจะต้องมีรูปธงของกัมพูชาอยู่ด้วย กลัวไม่มีคนรู้หรอว่ารูปนี้มาจากประเทศกัมพูชา หรือคอมเมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่าเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศกัมพูชา ผมขอเตือนให้ระวังโจรที่จะมาล้วงกระเป๋าหรือกระชากกระเป๋าของคุณนะ บางคนก็จะเข้ามาบอกว่าธงชาติเด่นไปนะบางที คอมเมนต์ต่อมาบางคนเขาก็บอกว่ามุมนี้สวยผมยอมรับ ดีแล้วที่คุณภูมิใจในประเทศของพวกคุณ จงภูมิใจในวัฒนธรรม ได้โปรดพัฒนาวัฒนธรรมของคุณให้มันต่อยอดไป อย่าให้มันสูญหายไปกับวัฒนธรรมของประเทศอื่น หรือบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าแล้วณปัจจุบันกรุงพนมเปญในปี 2024 นี้ล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ใครมีรูปณปัจจุบันนี้หรือเปล่า เอารูปมาลงให้ผมชมหน่อย หลักๆก็เอาคอมเมนต์กันไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาหาความรู้เข้าสมองกันบ้างดีกว่านะครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่ากัมพูชามีการเปิดสนามบินแห่งใหม่ด้วยทุนสนับสนุนจากทุนจีนแบบ 100% เต็มอัตรา กัมพูชาเปิดสนามบินแห่งใหม่ด้วยทุนสนับสนุนจากกลุ่มจีน เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศหวังเป็นประตูสู่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างนครวัด ซึ่งถือว่าเป็นปราสาทศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญเพียงแห่งเดียวที่ยังคงเหลือรอดมาจนถึงยุคปัจจุบัน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่สุดในปัจจุบันที่ห่างจากสนามบินเพียงแค่ 40 กิโลเมตร สนามบินแห่งนี้มีรันเวย์ยาวถึง 3,600 เมตร และสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 7 ล้านคนต่อปี แล้วก็มีแผนเพิ่มการรองรับผู้โดยสารให้ได้มากถึง 12 ล้านคนต่อปีตั้งแต่ปี 2040 ทั้งนี้ในพิธีเปิดนะครับ มีนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาแล้วก็หวัง ไขวะเนี่ยหวังเหวินเทียน เอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชา รวมถึงหวังหยูโป ผู้ว่าการมณฑลยูนนานของจีนเข้าร่วมด้วย โดยนายกกัมพูชาบอกว่าสนามบินแห่งนี้ถือเป็นผลไม้แห่งสันติภาพ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างกัมพูชาและก็จีน สนามบินนานาชาติเสียมราฐอังกอร์แห่งนี้คือผลไม้แห่งสันติภาพ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จใหม่ของมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างกัมพูชาและจีน หลังจากสร้างทางด่วนพนมเปญศรีหนุวิลทางด่วนแห่งแรกในกัมพูชาที่เปิดดำเนินการตั้งแต่ปี 2022 นายกฮุนมาเน็ตเขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้ เขายังมีการกล่าวพูดคุยเพิ่มเติมด้วยว่าการบริหารจัดการและอุปกรณ์ของสนามบินแห่งนี้ มีความซับซ้อนและก็เตรียมพร้อมที่จะรับเที่ยวบินเพิ่มขึ้นตลอดจนความจำเป็นในการรักษามรดกที่เป็นบรรพบุรุษ ของพวกเราที่เคยทิ้งไว้ให้ โดยเฉพาะดินแดนอังกอร์ แม้จะเพิ่งทำพิธีเปิดกันไปแต่สนามบินแห่งนี้ก็เริ่มเปิดดำเนินการแทนสนามบินเก่าที่อยู่ห่างจากนครวัดเพียง 5 กิโลเมตร ไปเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมของปีที่แล้ว โดยเที่ยวบินแรกที่จะบินตรงไปที่ณสนามบินแห่งนี้ก็คือเที่ยวบินที่มาจากประเทศไทย สาเหตุที่กัมพูชาสร้างสนามบินใหม่ให้อยู่ห่างออกจากสนามบินเก่า ตั้งอยู่ใกล้กับนครวัดมากจนเกินไป เพราะเกรงว่าแรงสั่นสะเทือนจากเที่ยวบินที่ผ่านเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับ ฐานรากของปราสาทเหล่านั้นได้ สำหรับสนามบินแห่งใหม่ของกัมพูชานี้ใช้งบประมาณในการสร้าง สูงถึง 1,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากบริษัทท่าอากาศยานนานาชาติ อังกอร์กัมพูชาจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทพันธมิตรในเครือของบริษัทยูนาน อินเวสเมนต์โฮลดิ้ง ซึ่งก็คือรัฐวิสาหกิจจากจีนนั่นเองภายใต้ข้อตกลง การก่อสร้างดำเนินการโอนย้ายในระยะเวลา 55 ปี ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะถ้าหากน้องๆหนูๆทุกๆคนชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมด้วยกันละกันนะครับใครกดแล้วก็กราบขอบพระแคมาก และสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ